ความดับของอายตนะคือความดับของทุกขภิกษุทั้งหลายความดับความเข้าไปสงบลำงับความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งตาแห่งหูแห่งจมูกแห่งกริ้นแห่งกายแห่งใจใดๆอันนั้นแหละเป็นความดับแห่งทุกอันนั้นแหละเป็นความเข้าไปสงบลำงับแห่งสิ่งซึ่งมีปกติเสียบแทงทั้งหลาย อันนั้นแหละเป็นความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งชลาและมรณะแหลภิกษุทั้งหลายความดับความเข้าไปสงบลำงับความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งรูปแห่งเสียงแห่งกลิ่นแห่งรสแห่งโพธพะแห่งธรรมารมใดๆอันนั้นแหละเป็นความดับแห่งทุกอันนั้นแหละเป็นความเข้าไปสงบลำงับแห่งสิ่งซึ่งมีปกติเสียบแทงทั้งหลาย อันนั้นแหละเป็นความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งชลาและมรณะแหล